อีกแล้ว
เห็นอะไรเร็วนักแรงถึงใจ สนุกยังไงก็แสนไกลจะมาเอ็ดแรงที่สุดแต่แค่ ร้องเพลงอะไรนั้นสนุกเด่นเลยอะไรถึงใจ
ร้องอีกร้องอีกร้องอีกแล้วร้องอีกให้น้องเต้นเหรอ
ไม่หนูทำไม่ได้คุณปู่
ฮะอะไร
ร้องอีก
ทำไม่ได้ ทำไม่ได้
ฮะ
เอาน้ำมา เอาเต้นเร็วเต้นเร็ว
จาบอยู่นี่เหรอ
ไหน อ๋อเนี่ย ฝุ่น ใบอ้อย
ไป
ใบอ้อยเขาเผามันลอยมาตามลม
เอาไม่เอาไม่เอาหน่อยไม่เอาตัวทานตะวัน
เอาใส่ก่อน
น้องมีร้องเพลงอีกแล้วน้องมีร้องเพลงอีกแล้ว
เปลี่ยนมาเลยขึ้นเร็วในแรงถึงใจ สนุกยังไงก็แสนเคยที่มา
ทำไมเรา
แรง
ร้องอีกร้องอีกน้องกำลังเต้นแล้ว
ไม่เอาตัวทานตะวันเลยไหมเราตั้งได้เยอะขนาดนี้
จะมา ใจสนุกนั้น
ว่าอะไร
ร้องอีกแล้ว
ยังไงนั้นสนุกเป็นเลย
ร้องอีกร้องอีก
ถึงใจอะไรร้องเพราะอะไร
ร้องอันนี้เดี๋ยว
เราเก่ง เราเก่งรถดิ
เปลี่ยนมาเลยขึ้นแล้วนะแรงถึงใจสนุกยังไงก็แสนเคยถึง
เราเก่ง
ของเจ้ากับไทยได้เด้ประหยัด
เอ็นแรงที่สุด จะมาใจสนุกเป็นไร แรงถึงใจ
พอพอ เดี๋ยวโดนตาคุณยายหรอก
แม้ไม่มีตัวไหนเลยตรงนี้มาเลย
น้องหมีร้องเพลงให้น้องเต้นแล้ว
เปลี่ยนมาเลยขึ้นแล้วนั่นแรงถึงใจ สนุกยังไงก็แสงไฟจะมองว่า
ลุกขึ้นเต้นเร็วน้องแทนลุกขึ้นเต้นเร็วๆสายตูดด้วยสายตูดเร็วๆเร็วสายตูดสายตูด
แรงที่สุด ฉันสนุกเป็นแรงถึงใจ
สายตูดหน่อย
ร้องร้องแล้วร้องอีกแล้วเต้นอีกแล้ว
เก่งเก่ง
เปลี่ยนมาเลยแล้วนั่นแรง
ร้องอีก
สายตูดเลย
ถึงใจ
รถสำรอตกของบอยเฮ็ดนั่น
สนุกยังไงก็แสงไฟที่
เอาทายไปพรเบิ่งหนังมันสายตูดทำไม
แรงที่สุด ฉันสนุกรู้นังฟังเพลงนั้นสนุกเลยเป็นแรงถึงใจ ถือมงเอสเร็วแทน เต้นถือมงเอส 3G เร็วเป็นอะไรกันแล้ว
น้องมีไปทางน้องเต้นไป
ไม่หนูเหนื่อยแล้ว
ถ้าเขาเต้น
แรงถึงใจ เออ
เนี่ยถ้าคุณส้มที่มีส้มเปิดก็น่า ถ้าคุณส้มให้ว่าเปิดเยอะ
ฝนตกกันแล้วฝนตกกันแล้ว ระวังมันเข้าตานะหลับตาไปด้วย แทนหลับตาไปด้วยหลับตาด้วยเรามันจะเข้าตาหลับตาด้วย
แทนหลับตาแล้วก็ คุกทะเล
หลับตาไปด้วยมันจะเข้าตา
ตา
แบตหมดแล้ว แบตหมดแล้ว เล็ดทุกขี่ยัง ไม่ได้
ตอนนี้ตัวเลย
ซื้อตัว อ้าวทำอะไร ไปไปเอ้ยเข้าตาแล้วทรายเข้าตาแล้ว อาบน้ำไป มันถูตาแล้วทรายเข้าตาอีหลาปะเอาไปอาบน้ำ ได้แล้ว
ไอ้ยี่นั่นกระต่าย กระต่ายเกลียดไอ้ยี่มาก มันจะเป็นต้องแบบ เอาไหม